แน่นอน ด้านล่างคือ Strong Thai Hook สำหรับเปิดวิดีโอ YouTube จากเรื่องคำสัญญาหน้าหลุมศพที่คุณให้ไว้พร้อมใส่ความลึกลับน่าสงสัยและอารมณ์เพื่อดึงดูดผู้ชมให้ดูจนจบพร้อมแทรก call to action ที่เนียนและมีพลังในจุดที่ความลับของเรื่องเริ่มเผยออกมา แผ่นป้ายบอกฉากคุเปิดคลิปเศร้า เคยไหม อยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามีใครบางคนเฝ้ามองเราอยู่ แม้เขาจะไม่เคยพูด แม้เขาจะจากไปแล้ว หญิงสาวคนหนึ่งวางดอกกุหลาบทุกวันหน้าหลุมศพโดยไม่รู้ว่า ที่เธอวางอยู่ทุกวันนั้น คือหลุมศพของคนที่แอบรักเธอทั้งชีวิต แต่ความลับมันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะคือหนึ่งจดหมายลึกลับและสมุดบันทึกที่เขียนตัวอักษรขึ้นมาเอง ได้เผยความจริงบางอย่าง ที่ทำให้เธอรู้ว่าเขาอาจจะยังอยู่ หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมและถ้าคุณอยากรู้ว่า อะไรเกิดขึ้นหลังจากเธอได้ยินเสียงเรียกจากอีกโลก และสิ่งที่เธอได้พบมันเหนือความคาดหมายแค่ไหน ขอให้คุณฟังเรื่องนี้จนจบ และถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ไอเดียของคุณไว้ด้วยว่า คุณเคยเจอเรื่องราวลึกลับหรือรักที่ไม่มีวันได้บอกไหม เพราะบางครั้ง ความรักที่แท้จริง ก็ไม่ได้หายไปแม้จะอยู่ใต้หลุมศพก็ตาม หากคุณต้องการฮุกเวอร์ชั่นเสียงเล่าหรือแบบตัดแบ่งสำหรับ TikTok หรือ Reels ก็แจ้งได้เลยครับ ในวันฝนตกหนักวันหนึ่ง หญิงสาวสวมชุดนักเรียนยืนเงียบอยู่หน้าโลงศพที่ฝังมานานหลายปี เธอวางดอกกุหลาบแดงสดดอกเดิมลงบนหลุมศพนั้น ทุกวันทุกเวลาเดิม ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร และไม่มีใครกล้าถาม หลุมศพนั้นอยู่ในวัดเล็กๆกลางหมู่บ้านลึกในจังหวัดแพร่ ห้อมล้อมด้วยไม้ใหญ่และเสียงนกกระเหว่า แผ่นหินหน้าหลุมมีเพียงชื่อสั้นๆกับวันที่เสียชีวิต ธันวาสิบหกปี ผู้คนบอกว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ แต่ไม่มีญาติไม่มีครอบครัวมาเยี่ยม จนกระทั่งเด็กสาวคนนั้นเริ่มมา ทุกวัน ป้าแม่ชีที่อยู่ในวัดสงสัย วันหนึ่งจึงเอ่ยถามเบา หาหะ ลูกมาหาใครเหรอจ๊ะ หญิงสาวเงียบ เพียงยิ้มบางๆและโค้งศีรษะ ก่อนจะเดินจากไปเหมือนทุกวัน คืนหนึ่ง เธอกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ถือซองจดหมายเก่าๆสีเหลืองจาง เธอนั่งลงหน้าโลงศพ เปิดซองออกช้าๆด้วยมือที่สั่น ภายในมีจดหมายเพียงแผ่นเดียว เขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย ถึงน้ำฝน เสียงเธอสั่นขณะอ่านออกเสียงเบา หาหะ ฉันไม่เคยกล้าบอกเธอว่าฉันรักเธอ ทุกวันที่เห็นเธอยิ้มฉันเหมือนได้มีชีวิต แต่ฉันมันก็แค่คนเงียบ หาหะ แค่ได้อยู่ใกล้เธอก็พอแล้ว เธอนิ่งไปน้ำตาเริ่มไหล ลมหายใจเธอขาดเป็นห้วง หาหะ เพราะจดหมายนั้นเขียนไว้ ก่อนวันที่เขาเสียชีวิตเพียงหนึ่งวัน เธอย้อนคิดถึงเด็กผู้ชายที่มักนั่งมุมห้อง คอยเก็บขยะจากโต๊ะเธอ หรือเงียบๆอยู่ข้างหลังเวลาเธอลืมร่ม เขาไม่เคยพูด แต่เขาอยู่เสมอ จนเธอไม่ทันสังเกตว่าการหายไปของเขา คือความว่างเปล่าที่เธอเริ่มรู้สึกทุกวัน วันรุ่งขึ้น เธอกลับมาที่หลุมศพ คราวนี้ในมือไม่มีดอกไม้ แต่เป็นสายสิญจน์เส้นหนึ่ง ที่เธอเคยได้รับจากคุณยายเมื่อยังเล็ก เธอผูกมันกับไม้กางเขนบนหลุมศพ และกระซิบเสียงเบา ฉันสัญญาว่าจะไม่ลืม เงียบงัน ลมเย็นพัดผ่าน เสียงระฆังวัดดังขึ้นแผ่วเบา เย็นวันนั้น พระลูกวัดเดินผ่านหน้ากุฏิ เหลือบไปเห็นหญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ใต้ต้นโพ กำลังดูอะไรบางอย่างในมือ เป็นสมุดบันทึกเล่มเก่า หน้าปกมีชื่อธันวา เขาไม่เคยรู้ว่ามันมาอยู่ในกุฏิได้ยังไง หรือว่าเธอไปเจอมันที่ไหน แต่สิ่งที่น่าประหลาดกว่านั้น คือตรงหน้าสุดของสมุด มีข้อความเขียนไว้ด้วยหมึกสดใหม่ ขอบคุณที่กลับมา หญิงสาวนิ่งไปนาน จ้องมองข้อความนั้นด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและสั่นไหว เธอลูบหน้ากระดาษเบา หาหะ คล้ายอยากสัมผัสกับความรู้สึกที่แทรกซึมอยู่ในทุกตัวอักษร แต่เธอก็แน่ใจว่านี่ไม่ใช่ลายมือเก่าในจดหมายนั้น มันเหมือนเพิ่งถูกเขียนเมื่อไม่นานนี้ หมึกยังไม่ซีด กระดาษยังไม่ยับ เธอมองไปรอบ หาหะ ไม่มีใคร มีเพียงลมเย็นกับแสงแดดปลายวัน เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆเหมือนกระซิบ เธอลุกขึ้น เดินกลับไปยังหลุมศพ มองเห็นสายสิญจน์ที่เธอผูกไว้อย่างแน่นหนา ยังอยู่ ไม่มีใครแตะต้อง แต่ตรงพื้นดินข้างหลุม มีรอยเท้าสดใหม่ ลึกลงในดินชื้น รอยเดียว เหมือนใครเพิ่งมายืนอยู่ตรงนั้นไม่นานนี้ เธอชะงัก มือเธอกำสมุดแน่น ความรู้สึกหนาวซึมลึกเข้ามาในหัวใจ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะคำถามที่เธอไม่กล้าตอบ เขายังอยู่ที่นี่หรือเปล่า ในคืนนั้น หญิงสาวกลับมาที่วัดอีกครั้ง เธอแอบเข้าไปในศาลาไม้หลังเก่า ถือสมุดเล่มนั้นมาด้วย ตรงกลางศาลามีหิ้งพระเก่าแก่ ข้างๆคือโต๊ะไม้ที่มีคราบน้ำตาเทียนและเศษดอกไม้แห้ง เธอวางสมุดลง แล้วนั่งหลับตา เหมือนกำลังรอฟังบางสิ่งบางอย่างจากความเงียบ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในความคิดเธอ เสียงที่คุ้นเคย อ่อนโยน เหมือนเด็กชายคนหนึ่งเคยเรียกเธอที่โรงเรียน น้ำฝน เธอลืมตา มองไปรอบ หาหะ ไม่มีใคร แต่ลมหายใจของเธอสั่นไหว หัวใจเต้นแรง สมุดบันทึกเปิดเอง หน้าถัดไปพลิกช้าๆราวกับถูกใครบางคนสัมผัส ตัวอักษรใหม่ปรากฏขึ้นทีละบรรทัด ทีละคำ ไม่มีปากกา ไม่มีมือ เพียงประโยคเดียวที่ปรากฏบนหน้ากระดาษ ช่วยฉันให้ได้เจอกับเธอสักครั้งก่อนที่ทุกอย่างจะหายไป น้ำฝนยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ภาพหลอน ไม่ใช่ความฝัน มันคือเสียงเรียกจากอีกฟากหนึ่งของความทรงจำ หัวใจของเธอเจ็บปวด ทั้งเพราะความคิดถึง และเพราะความเสียใจที่เธอไม่เคยเห็นเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียวในวันที่เขายังมีชีวิต เธอค่อยๆเอื้อมมือไปแตะสมุด แล้วกระซิบเสียงสั่น เธออยากให้ฉันทำอะไร ไม่มีเสียงตอบ แต่หน้าถัดไปของสมุดก็พลิกเองอีกครั้ง คราวนี้ คือภาพวาดลายเส้นหยาบๆของเธอ ตอนใส่ชุดนักเรียน กำลังยืนอยู่หน้าโรงเรียนเก่า ข้างๆมีเงาลางๆของใครบางคนยืนอยู่ เขาไม่มีหน้าไม่มีชื่อ มีเพียงหัวใจดวงเล็กๆที่วาดไว้บ่านอกเสื้อของเขา ใต้ภาพนั้น มีตัวหนังสือบรรจงเขียนไว้ ฉันเคยอยู่ตรงนี้ทุกวัน เฝ้าดูเธอจากมุมไกล หาหะ จนวันที่ฉันไม่ได้กลับบ้านอีกเลย น้ำฝนกลั้นสะอื้นไว้ไม่อยู่ เธอนั่งพับเพียบกับพื้น ก้มหน้าลงและร้องไห้จนตัวโยน มือยังกอดสมุดแน่น ความรู้สึกหนักแน่นเริ่มไหลเวียนในอกเธอ เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง แม้เธอไม่กล้าหันไป แต่เธอรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นบางอย่าง ไหลเวียนผ่านอากาศเย็นเฉียบในยามดึก เธอกระซิบเสียงแผ่ว ฉันขอโทษที่ไม่เคยหันไปมอง ขอโทษที่มาช้าเกินไป แสงเทียนในศาลาไหววูบ เธอหันไปมองหน้าต่าง ข้างนอกมีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ สวมชุดนักเรียนชายเก่า หาหะ ผมยุ่งเล็กน้อย และมีรอยยิ้มบางๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เงานั้นไม่ขยับ เพียงมองเธอเงียบ หาหะ ดวงตาของเขาสะท้อนแสงจันทร์ เหมือนแสงสุดท้ายก่อนฟ้าจะมืดสนิท แล้วเงานั้นก็ยื่นมือออกมา ช้า หาหะ นิ่ง หาหะ เหมือนรอเธอจับไว้ แต่ก่อนที่เธอจะขยับตัว เงานั้นก็เอามือวางที่อกของตัวเอง ตรงหัวใจที่เคยมีรูปหัวใจเล็กๆวาดไว้ ตอนนี้มีข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ถ้าเธอเชื่อเราจะได้พบกันอีกครั้ง น้ำฝนยืนขึ้นช้า หาหะ มองตาเขาอย่างไม่ละสายตา ลมหายใจติดขัด หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ คำพูดนั้น มันไม่ใช่แค่คำปลอบใจ มันคือคำสัญญา สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างศาลา พัดให้ม่านผ้าสีขาวปลิวเบา หาหะ เหมือนเวลาหยุดหมุน ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท หญิงสาวค่อยๆเดินไปที่หน้าต่าง ฝีเท้าช้าและหนักแน่น ขณะเดินไป ภาพเงาของเด็กหนุ่มคนนั้นค่อยๆถอยหลัง ไม่ใช่หนี แต่เหมือนเขากำลังถอยให้เธอตัดสินใจเอง น้ำฝนหยุดอยู่ตรงหน้าต่าง เธอยื่นมือออกไป แต่เงานั้นเพียงยิ้ม แล้วเริ่มจางหายไปทีละนิด ดวงตาเธอเบิกโพลง อย่าไป เสียงของเธอดังเพียงเบา หาหะ เหมือนเสียงลมในค่ำคืน เงานั้นหยุด และหันกลับมามองอีกครั้ง คราวนี้ เธอเห็นชัดเจนว่าในแววตานั้น มีทั้งความรักความเสียดาย และความหวัง ทันใดนั้น ลมแรงวูบหนึ่งพัดเข้ามา สมุดบันทึกพลิกหน้าอย่างรวดเร็ว หน้าสุดท้ายหยุดตรงกลาง ตัวอักษรปรากฏขึ้นช้าๆเหมือนมีใครเขียนจากที่ไกลแสนไกล อย่าปล่อยให้ความรักหายไปโดยไม่เคยพูดมันออกมา น้ำฝนกำมือแน่น น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงกระดาษ เธอรู้แล้วว่าเธอต้องทำอะไร วันต่อมา ในห้องเรียนเก่า ที่โรงเรียนมัธยมเล็กๆที่เธอเคยเรียน เธอยืนหน้าชั้น ถือไมโครโฟนในมือ เพื่อนเพื่อนรุ่นน้องนั่งฟังเงียบ หาหะ เธอสูดลมหายใจลึก เสียงสั่นเมื่อพูดประโยคแรกออกมา ฉันอยากเล่าเรื่องของใครบางคน ที่ไม่เคยพูดออกมาเลยว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เธอมองไปยังที่นั่งหลังห้อง ตรงที่เขาเคยนั่ง เขาเงียบเสมอแต่เขาอยู่เสมอ และเขาก็จากไป โดยที่ฉันไม่เคยรู้เลยว่าเขารักฉันมากแค่ไหน ห้องเรียนเงียบ แม้แต่เสียงลมหายใจก็แทบไม่มี เธอก้มหน้าลงเล็กน้อย แล้วยิ้มทั้งน้ำตา วันนี้ฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าคุณรักใครอย่าเก็บมันไว้จนสายเกินไป เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นนอกห้อง เหมือนใครบางคนกำลังเดินผ่านทางเดินไม้เก่า แต่เมื่อเธอหันไปดู ไม่มีใคร มีเพียงเงา เลือนรางบนพื้นไม้ กับกลิ่นหอมของกุหลาบแดงดอกหนึ่ง ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน น้ำฝนเดินออกจากห้องเรียน เธอยังรู้สึกถึงบรรยากาศบางอย่างที่ห้อมล้อมรอบตัว อ่อนโยน แต่หนักแน่น ที่บันไดทางลง เธอหยุด เพราะมีบางอย่างวางอยู่บนขั้นสุดท้าย เป็นกล่องเหล็กเล็กๆเก่า หาหะ มีสนิมเกาะรอบขอบ แต่ปิดไว้อย่างเรียบร้อย เธอไม่เคยเห็นกล่องนี้มาก่อน แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงราวกับมันเคยเป็นของเธอ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อค่อยๆเปิดฝาออก ภายใน คือรูปถ่ายใบเล็กขาวดำ ถ่ายจากมุมไกล ภาพของเธอในชุดนักเรียน กำลังยืนหัวเราะกับเพื่อนใต้ต้นมะขามใหญ่หลังโรงเรียน ด้านหลังของรูป มีลายมือเขียนด้วยปากกาน้ำเงิน วันที่เธอยิ้มคือวันที่ฉันรู้ว่าทุกอย่างมันคุ้มค่า เธอกำรูปนั้นไว้แน่น หยดน้ำตาไหลลงบนกล่องอย่างไม่รู้ตัว แต่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ มันคือการได้พบ แม้จะช้า แต่มันยังไม่สาย ในค่ำคืนนั้น ที่วัดเงียบสงบตามเดิม หญิงสาวกลับมาวางดอกกุหลาบอีกครั้ง แต่คราวนี้ เธอวางรูปถ่ายไว้ข้าง หาหะ แล้วพูดเพียงประโยคเดียว เสียงเธอสั่นแต่ชัดเจน ขอบคุณที่รักฉันแม้ฉันจะไม่รู้เลย ดวงจันทร์บนฟ้าส่องแสงจาง หาหะ กลุ่มเมฆบางลอยผ่าน ลมค่ำคืนพัดใบโพให้ไหว เสียงแผ่วของธรรมชาติคล้ายกับคำตอบจากใครบางคนที่มองอยู่จากอีกฟาก ในเงามืดของต้นไม้ใหญ่ ที่ใครๆมองว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น กลับมีเงาเงียบ หาหะ กำลังเดินจากไปอย่างสงบ พร้อมกับแสงจันทร์ที่ลูบไล้ใบหน้าของเขาเป็นครั้งสุดท้าย เสียงระฆังวัดดังขึ้นช้า หาหะ เป็นเสียงที่เธอได้ยินทุกวัน แต่คืนนี้มันแตกต่าง มันเหมือนสัญญาณบางอย่าง เหมือนการบอกลา น้ำฝนยังยืนอยู่หน้าหลุมศพ แสงจันทร์ส่องกระทบแผ่นหิน สะท้อนเป็นประกายบาง หาหะ สายลมเย็นพัดให้ผมเธอปลิว เธอยกมือแตะอกตัวเอง หัวใจเธอไม่เจ็บเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว แต่กลับอบอุ่นเหมือนได้กอดใครบางคนไว้ข้างใน ในขณะที่เธอจะเดินกลับ เสียงบางอย่างทำให้เธอหยุดก้าว เป็นเสียงเพลงจากเครื่องเล่นเทปเก่า หาหะ ดังเบาๆจากหลังศาลาวัด เพลงนั้นคือเพลงที่เธอเคยทำในห้องเรียน ตอนมัธยมปลาย ไม่ใช่เพลงฮิต ไม่ใช่เพลงที่ใครรู้จัก แต่เธอเคยทำมันทุกวันตอนนั่งทำการบ้าน เธอเบิกตากว้าง หันไปมองด้านหลัง ใต้ต้นโพ มีเครื่องเล่นเทปสีขาววางอยู่บนเสื่อเก่า และบนเครื่องเล่นนั้นมีเทปคาสเซ็ตที่เขียนด้วยลายมือหวัด หาหะ เพลงของเธอ เธอเดินเข้าไป นั่งลงเงียบๆข้างเครื่องเล่น ฟังเพลงนั้นจบจนถึงเสียงสุดท้าย ซึ่งตามมาด้วยเสียงพูดที่บันทึกไว้ เสียงของเด็กชายที่เธอจำได้แม่น แม้จะไม่เคยได้ยินใกล้ๆขนาดนี้มาก่อนเลย ถ้าวันหนึ่งเธอได้ฟังเสียงนี้ แปลว่าเรายังเชื่อมกันอยู่ ไม่ว่าจะห่างกันแค่ไหน ฉันจะยังอยู่ใกล้เธอเสมอ แม้เธอจะมองไม่เห็น น้ำฝนยิ้ม น้ำตาไหลเงียบ หาหะ แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนได้พบอีกครั้ง เธอหลับตา พิงหลังกับต้นโพ ปล่อยให้เสียงลมพัดผ่านไปอย่างช้า หาหะ ในเงามืดของค่ำคืนนั้น ไม่มีใครเห็น ว่ามีเงาร่างหนึ่ง กำลังนั่งข้างๆเธอ นิ่งเงียบ ไม่ต้องพูดอะไร แค่ได้อยู่ตรงนี้อีกครั้งเดียวก็พอแล้ว เงาร่างนั้นนั่งอยู่เงียบ หาหะ เหมือนเฝ้ามองเธออย่างอ่อนโยน ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง แต่มีบางสิ่งที่ไหลเวียนระหว่างเธอกับเขา ความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย ความผูกพันที่ไม่ต้องการคำอธิบาย น้ำฝนลืมตาขึ้นช้า หาหะ ราวกับสัมผัสได้ถึงไออุ่นบางอย่างข้างกาย เธอหันไป แม้รู้ว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เธอก็ยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ได้มีมานาน รอยยิ้มที่เขาเคยแอบเก็บไว้ในความทรงจำ เธอหยิบเทปคาสเซ็ตขึ้น กอดมันไว้แน่น แล้วเดินกลับไปที่หลุมศพอีกครั้ง คราวนี้ เธอไม่นั่งร้องไห้เหมือนเดิม เธอยืนอย่างสงบ มองแผ่นหินที่เคยเป็นเพียงชื่อไร้ความหมาย ตอนนี้มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของทุกความทรงจำ เธอกระซิบเสียงแผ่ว เธอได้เจอฉันแล้ว และฉันก็ได้รู้ว่าเธอรักฉันแค่ไหน เงียบงัน มีเพียงเสียงใบไม้ไหวเหนือศีรษะ ก่อนที่เธอจะเดินออกจากวัด เธอหันกลับมามองอีกครั้ง แสงจันทร์ยังคงส่องตรงหลุมศพดวงนั้นพอดี เหมือนใครบางคนตั้งใจให้เป็นเช่นนั้น เมื่อเธอก้าวพ้นประตูวัด มือของเธอยังถือกล่องเหล็กใบนั้น กับเทปเพลงของเขา และในกระเป๋าเสื้อของเธอ มีจดหมายอีกฉบับหนึ่ง ที่เธอเพิ่งเขียนเมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่มีผู้ส่ง แต่มีชื่อผู้รับเพียงสั้นๆ ว่า ถึงธันวา เธอวางจดหมายนั้นไว้บนโต๊ะไม้หน้าโรงเรียน ตรงที่เขาเคยนั่ง ในช่วงเวลาเช้าตรู่ที่ไม่มีใครอยู่ เพราะเธอรู้ว่า แม้เขาจะจากไปนานแล้ว แต่หัวใจของเขายังรอเธออยู่ตรงนั้นเสมอ แดดอ่อนยามเช้าส่องลอดผ่านใบไม้ แสงสีทองตกกระทบจดหมายนั้นเบา หาหะ ลมเช้าเอื่อยๆพัดให้กระดาษกระเพื่อมเล็กน้อย เหมือนโลกกำลังอ่านข้อความของเธอไปพร้อมกัน ถึงธันวา ฉันไม่รู้ว่าจดหมายฉบับนี้จะไปถึงเธอหรือเปล่า แต่ฉันอยากพูดมันออกมา ในแบบที่เธอไม่เคยได้ยินจากฉันเลยสักครั้ง น้ำฝนยืนเงียบอยู่ห่างออกมา เธอไม่กล้าเปิดอ่านจดหมายนั้นอีกครั้ง เพราะทุกคำที่เขียนมันคือความจริงจากหัวใจ ขอบคุณที่รักฉันโดยไม่ต้องการอะไรตอบแทน ขอบคุณที่อยู่ข้างฉันแม้ฉันไม่เคยมองเห็น และขอบคุณที่ยังรอแม้กระทั่งหลังจากที่โลกไม่อนุญาตให้เราได้พบกันอีก เธอยิ้มบาง หาหะ ลมหายใจเข้าออกช้า เหมือนเพิ่งปล่อยบางอย่างที่เก็บไว้ในอกมาอย่างสงบ ในห้องเรียนเก่า มีนักเรียนรุ่นใหม่เริ่มทยอยเข้ามา เธอหลบออกจากอาคาร เดินเลียบแนวรั้วไม้ มองเห็นใบไม้ร่วงตามทาง เหมือนเธอกำลังเดินผ่านเส้นทางเดิม ที่เคยมีใครบางคนเดินตามอยู่ข้างหลังเธอในทุกเช้า เสียงหนึ่งดังแผ่ว หาหะ ไม่รู้ว่ามาจากสายลมหรือหัวใจเธอเอง ฝนเรายังอยู่ด้วยกันนะ เธอหยุดเดิน หลับตา ปล่อยให้เสียงนั้นอบอวลอยู่ในใจ จากนั้น เธอค่อยๆลืมตา หยิบสมุดบันทึกเล่มเดิมออกจากกระเป๋า เปิดไปหน้าสุดท้าย ข้อความที่เธอเคยเห็นหายไป ไม่มีตัวอักษร ไม่มีร่องรอยของหมึก แต่ตรงกลางหน้ากระดาษ มีรูปหัวใจเล็ก หาหะ วาดด้วยเส้นเดียวจาง หาหะ เหมือนใครบางคนเขียนไว้ก่อนจะหายไปตลอดกาล น้ำฝนหลับตาอีกครั้ง กำสมุดแน่นกับอก ก่อนที่เธอจะก้าวเดินต่อ ลึกเข้าไปในแสงแดดยามเช้า ที่ค่อยๆกลืนเงาของอดีต ไว้ในหัวใจเธออย่างเงียบงัน เสียงนกกระจอกเริ่มจ้อยแจ้ตามแนวกิ่งไม้ แสงอาทิตย์เริ่มทอแสงแรงขึ้น ตัดกับเงาของต้นไม้ใหญ่ที่ทอดยาวบนพื้นดินเก่าๆหน้าโรงเรียน น้ำฝนเดินช้าๆไปตามทางเดินที่โรยด้วยใบไม้แห้ง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความทรงจำ แต่คราวนี้เธอไม่ได้แบกมันไว้อย่างหนักแน่นอีกต่อไป เธอแบกมันด้วยหัวใจที่เบาขึ้น เมื่อเดินถึงหน้าประตูโรงเรียน เธอหยุด หันหลังกลับมามองอีกครั้ง ภาพของอาคารเรียนไม้เก่ากลิ่นชอล์กและเสียงระฆังในตอนเช้า ย้อนกลับมาทั้งหมดในหัวเธอ เธอพูดเบา หาหะ แต่ชัดเจน ลาก่อนธันวา แต่ไม่ใช่ลากใจ จากนั้นเธอก้าวออกจากประตู ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ยกเว้นหัวใจของเธอ ซึ่งมีชื่อเขาวางอยู่ตรงกลางอย่างสงบ หลายเดือนผ่านไป วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่ที่ร้านน้ำชาริมคลองในจังหวัดน่าน กำลังเขียนไดอารี่เล่มใหม่ เด็กชายคนหนึ่งวิ่งเล่นอยู่หน้าร้าน สะดุดล้มลงตรงหน้าเธอ เธอรีบช่วยพยุงขึ้นมา แล้วถามด้วยรอยยิ้ม ชื่ออะไรจ๊ะ เด็กชายยิ้มกว้าง แววตาใสเหมือนใครบางคนที่เธอเคยรู้จัก ชื่อธันวาครับ หัวใจเธอชะงัก ราวกับทุกเสียงรอบข้างเงียบลงทันที เด็กชายหยิบสร้อยข้อมือจากพื้นขึ้นมา และยื่นให้เธอ เป็นสายสิญจน์เส้นเดียวกัน ที่เธอเคยผูกไว้หน้าหลุมศพเมื่อหลายเดือนก่อน พี่ครับอันนี้ของพี่หรือเปล่า น้ำฝนรับมา มองมันนิ่ง รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า ทั้งอบอุ่นทั้งปริศนาทั้งเหลือเชื่อ เธอมองหน้าเด็กชายอีกครั้ง แสงแดดยามเย็นสะท้อนแววตาของเขา ในแววนั้น เธอเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลหรือคำพูดใด เพียงแค่รู้ว่า เขากลับมาแล้ว ในแบบที่โลกจะไม่มีวันเข้าใจ น้ำฝนก้มลงมองสายสิญจน์ในมือ ปลายนิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย สัมผัสนั้นไม่ใช่แค่เศษด้าย แต่มันคือสะพาน เชื่อมระหว่างความรักกับปาฏิหาริย์ที่เธอไม่เคยกล้าหวัง ขอบใจนะจ๊ะ เธอกระซิบกับเด็กชายคนนั้น เสียงเบาเหมือนกลัวอะไรบางอย่างจะหายไปถ้าเธอพูดดังเกินไป เด็กชายยิ้มอีกครั้ง ก่อนจะวิ่งกลับไปหาแม่ที่นั่งอยู่ริมฟุตบาทฝั่งตรงข้าม หญิงสาวคนนั้นหันมาทางน้ำฝน โค้งศีรษะให้ ใบหน้าของเธอคล้ายเงาใครบางคนในความฝัน แต่ก่อนที่น้ำฝนจะคิดอะไรไปไกลกว่านั้น ทั้งสองก็หายลับไปกับฝูงชนที่เริ่มแน่นขึ้นตามถนนเย็นวันอาทิตย์ เธอนั่งเงียบอยู่ที่โต๊ะ มองสายสิญจน์ในมืออีกครั้ง หัวใจเธอเต้นช้าลง สงบ และเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ จากนั้นเธอก็หยิบไดอารี่เล่มใหม่ขึ้นมา เปิดหน้าว่าง เขียนตัวอักษรเพียงไม่กี่คำลงไปช้า หาหะ บางรัก ไม่ต้องการเหตุผล แค่เชื่อว่ามันยังอยู่ หยดหมึกบนหน้ากระดาษยังไม่ทันแห้ง สายลมเย็นก็พัดผ่านหน้าเธอ หอบเอากลิ่นหอมของดอกกุหลาบแดงลอยมาแผ่วเบา เธอหันขวับไปมอง ไม่มีใคร ไม่มีดอกไม้ มีเพียงถนนว่างเปล่าและแสงอาทิตย์สุดท้ายของวัน แต่เธอยิ้ม เพราะในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น เสมอ วันเวลาผ่านไปอย่างเงียบงัน น้ำฝนกลับมาใช้ชีวิตธรรมดา แต่ภายในของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกเช้า เธอจะเดินผ่านร้านดอกไม้หน้าวัด หยิบดอกกุหลาบแดงเพียงดอกเดียว และวางไว้หน้าภาพถ่ายเล็กๆในนิทรรศการโรงเรียน ภาพของเด็กชายคนหนึ่ง ยิ้มอายๆอยู่หลังห้องเรียน ไม่มีใครถาม ไม่มีใครรู้ แต่ทุกคนสังเกตว่าเธอกลายเป็นคนที่ยิ้มง่ายขึ้น และพูดคำว่าขอบคุณบ่อยขึ้นกว่าเดิม บางวัน เธอจะนั่งเขียนจดหมายถึงใครบางคน แล้วเผามันใต้ต้นโพหลังวัด ปล่อยควันให้ลอยขึ้นสู่ฟ้า พร้อมคำกระซิบแผ่วเบา วันนี้ฉันยังจำเธอได้ และฉันยังรักเธออยู่ เมื่อฤดูฝนเวียนกลับมาอีกครั้ง เม็ดฝนตกกระทบหลังคาเก่าๆของห้องเรียน กลิ่นดินเปียกกลิ่นไม้กลิ่นลม ทำให้ความทรงจำกลับมาชัดเจนอีกครั้ง แต่น้ำฝนไม่ร้องให้อีกแล้ว เธอยืนอยู่ใต้ชายคา เงยหน้ามองฟ้า ยิ้มให้กับสายฝนที่โปรยปราย ราวกับกำลังทักทายใครบางคนที่มองลงมาจากอีกฟากหนึ่ง แล้วเธอก็ก้าวออกไปท่ามกลางสายฝน โดยไม่กางร่ม เพราะสำหรับเธอ ฝนไม่ได้เป็นแค่ฝนอีกต่อไป มันคือเสียงตอบกลับจากใครบางคน ที่ยังคงรักษาสัญญา แม้ในวันที่ไม่มีลมหายใจ และนั่นคือคำสัญญาที่ไม่มีวันจางหาย คำสัญญาที่เคยให้ไว้ หน้าหลุมศพดวงหนึ่ง ว่าเธอจะรักเขา แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นเธอถือดอกกุหลาบอีกต่อไป